สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ <laughs> กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะวันนี้ มองกล้องหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ชัดเจนค่ะ ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำต้มกับหมูสามชั้นนะคะ วันนี้เราจะมาทำ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเดือดหรี่ไฟสักนิดนะคะ ให้เขาเดือดไปเคี่ยวไปสักนิดหนึ่งก่อนนะคะ วันนี้เราจะทำ หมูนะคะ ต้มกับถั่วนะคะ ถั่วลิสงนะคะตอนนี้มาดูแนะนำถั่วลิสงหน่อยนะคะ น้ำจะเยอะไปแล้วล่ะค่ะ อันนี้ค่ะเป็นถั่วลิสงของเรานะคะ นี่ค่ะ เราต้มถั่วนี่ค่ะ เราต้มถั่วทั้งเปลือกเลยนะคะ เนี่ยมันจะได้หอมค่ะ เวลาทำแล้วหอมมากนะคะ ถั่วนี่ก็เป็นอาหารว่างแล้วก็ทำกับข้าวก็ได้นะคะทำขนมก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ จากนั้นพอต้มสุกแล้วนะ ไม่ต้องเปื่อยมากนะคะ แค่กรุบๆค่ะ หอมมากเลยนะคะ ถั่วมาจาก เขาเรียกว่ามาจากไร่เพชรบุรีค่ะ หอมมากเลยค่ะ ถ้าถั่วแบบนี้เวลาต้มนะคะ นี่เทคนิคในการต้มก็ถือเป็นถั่วสดแล้วมาต้มให้ มาล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็ต้มให้เปื่อยเปื่อยตามความชอบนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแกะค่ะ เนี่ยค่ะ แกะนะคะ แกะออกเป็นสองซีกแล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ อันนี้ทำให้เห็นว่าเป็นถั่วนะคะ เป็นถั่วมาจากไร่แล้วมาล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ถั่ว เราก็แกะมาเป็นแบบนี้ค่ะ ได้สักประมาณนี้นะคะ เอาประมาณว่าเราใช้ประมาณ200 กรัมนะคะ หมูในกระทะเราก็จะใช้ประมาณ150 กรัมนะคะ ต้มหมูให้เปื่อยก่อนนะคะ เปื่อยเปื่อยแค่ไหนเปื่อยตามความพอใจของผู้ทำนะคะ จากนั้นเวลาหมูเดือดแล้วนะคะ นี่เราเนี่ยวันนี้เราจะเอาแค่นี้ค่ะ เปื่อยแล้ว เราก็จะใส่ถั่วลงไปนะคะ มันร้อนค่ะ ต้องเอาทัพพีช่วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถั่วลงไปนะคะ ไปผสมผสานกับ น้ำต้มหมู หมูผสมกับถั่วมันก็จะหอมนะคะ มันก็จะหอม วิธีการต้มถั่วมันก็ทำได้หลายแบบนะคะ และที่มาของถั่วก็มีทำได้หลายแบบเหมือนกันนะคะ สุดแต่ว่าใครจะสรรหาได้ยังไงนะคะ เอาน้ำออกสักนิดนะคะ มันจะเต็มไปแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะให้เขาเดือดนะคะ สักสองพุ่ง เราจะให้หมูกับไอ้นี่ค่ะ ไปเคี่ยวกันนะคะ ให้หอมๆนะคะ ยังไม่ปรุงรสนะคะ เดี๋ยวใครปรุงรส ให้เดือดสักสองพุ่งก่อนนะคะ ให้เดือดไปก่อนนะคะสักนิดหนึ่งปิดฝาไว้ค่ะช่วยให้เขาเดือดเร็วขึ้นนะคะ จากนั้น เมื่อเดือดแล้วเราก็จะปรุงรสค่ะ ปรุงรสคือยังไง น้ำปลาค่ะน้ำปลานะคะน้ำปลาสัก2 ช้อน นะคะแล้วก็ซอสนะคะ ซอสฝาเขียวสัก1 ช้อนนะคะดอกเกลือสัก เล็กน้อย ครึ่งช้อนหรือว่าช้อนชาก็ได้ค่ะ นะคะจากนั้นก็จะใส่ลงไปนี้ค่ะ นะคะเราเรียกว่าการปรุงรสอันนี้ไม่ต้องเราไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแกงจืดนะคะเราไม่ต้องรสจัดมากนะคะ เอาพอแล่มๆค่ะนะคะแกงจืดนะคะกินกับไข่ทอดไข่เค็มนะคะ กินกับ ปลาทอดก็ได้นะคะอร่อยค่ะ นะคะหรือจะกินกับผัดพริกก็ได้ กินได้หลายอย่างค่ะสุดแต่ความ ตามใจปรารถนานะคะว่าจะกินอะไร จากนั้นเร่งไฟสักนิดนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ ปรุงให้มันเกิดความสวยงามก็คือเห็ดนะคะ เห็ดหอมนะคะ3 ดอกค่ะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำจะเยอะแล้วค่ะเห็ดหอม ใส่ลงไปให้เดือดสัก2 พุ่งก็เอาขึ้นได้จากนั้นแต่งหน้าด้วย อะไรคะเนี่ย ด้วยอะไรคะ เนี่ยค่ะสีอย่างเงี้ยแครอทนะคะแครอทแต่งหน้าด้วยแครอทเอาน้ำออกอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าใส่เครื่องไปแล้วมันจะเต็มกระทะ <laughs> สวยดีค่ะอร่อยนะคะลองทำดูนะคะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง จากนั้นก็จะใส่แครอทนะคะแครอทค่ะ แครอท15 ชิ้นนะคะ15 ชิ้นใส่ลงไป นะคะเดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะอันนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเก๋ากี้นะคะเก๋ากี้ก็แต่งหน้าให้สวยงามนะคะเก๋ากี้จะมีเขาเรียกว่ามีคุณค่าทางอาหารคือเก๋ากี้เนี่ย จะบำรุงสายตานะคะเวลากินเข้าไปนะคะ1 กำมือนะคะ เอาละค่ะ ครบแล้วก็รอให้เขาเดือดสัก2 พุ่งเราก็จะเอาขึ้นได้นะคะ ก็กินได้แล้วค่ะ ไม่ยากค่ะลองทำดูนะคะเรามาเล่าสู่กันฟังส่วนใครจะใส่เห็ด ใครจะใส่ผักอย่างอื่นก็ได้ผักเขียวต้นหอมผักชีโรยก็ได้สุดแต่ความชอบนะคะ หรือว่าจะใส่เห็ดอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะเต็มกระทะเลยนะคะสวยดีเราเสิร์ฟทั้งกระทะนะคะวันนี้ <laughs> สวยงามค่ะดูค่ะเห็นไหมคะถั่วของเราใหม่ๆนะคะการจะทำอาหารให้อร่อยนะคะคุณผู้ชมคะแฟนคลับของเราเนี่ยก็ถามมาบ่อยเลยค่ะทำยังไงจะทำอร่อยไอ้นั่นไอ้นี่นะคะ มันอยู่ที่การเลือกวัสดุค่ะและอยู่ที่วิธีการทำนะคะ ดับไฟนะคะพอแล้วค่ะ นี่ค่ะสวยงามค่ะ โชว์อีกสักนิดนะคะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งผักใบเขียวมันเลยไม่ค่อยมีอะไรเขียวๆนะคะสวัสดีนะคะแล้วพบกันนะคะครั้งต่อไป เราก็ชอบโชว์นะคะนี่ค่ะเห็ดของเราเต็มคำ <laughs> เต็มคำค่ะเห็ดของเรา กินเป็นเต็มคำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแล้วพบกันนะคะครั้งต่อไปนะคะ เสิร์ฟทั้งกระทะนะคะไปกินด้วยกันค่ะ